สวัสดีครับยุ่นนะครับช่วงนี้ก็โควิดซาลงแล้วนะฮะผมก็กลับมาถ่ายละครถ่ายซีรีส์เหมือนเดิมแล้วนะฮะไอเวลาพักผ่อนเวลาออกกำลังกายผมเนี่ยมันก็น้อยตามลงไปด้วยนะฮะผมก็เลยต้องมีตัวช่วยตัวช่วยหนึ่งนะครับนั่นก็คือ r ิซเซ่ค f f ฟ e ่นั่นเองครับถามว่าช่วยเรื่องอะไรเดี๋ยวผมมาบอกครับแต่ปกติแล้วเนี่ยผมเป็นคนที่ไม่ทานกาแฟหรือว่าหลายๆคนก็จะรู้นะผมไม่ค่อยทานกาแฟนะว่าตื่นเช้ามาอะไรเงี้ยแต่ว่าผมต้องเปิดใจทานตัวนี้เลยนะครับคุณสมบัติะครับนั่นก็คือไม่มีน้ําตาลศูนย์แ มีสารต่อต้านอนุมูลอิสระและยังมีคอลลาเจนอยู่ในกาแฟาด้วยครับทำให้ผิวไม่หมองคล้ำนะครับสำหรับใครที่กลัวว่าทานกาแฟาแล้วทำให้ผิวหมองคล้ำเนี่ยตัวนี้หายห่วงครับไม่มีและก็ยังคาเฟอีนต่ำด้วยนะครับไม่มีผลต่อระบบประสาทด้วยครบจบในตัวเดียวครับทีเซอร์คอฟฟี่นะครับเดี๋ยวผมลองทานให้ดูสักหนึ่งฟองมาเริ่มกันเลยหนึ่งฟองครับเทไปในน้ำอุ่นหรือน้ำร้อนนะครับ สวยแล้วก็ชมกัมในเลยดูใกล้ๆสีสวยสะดุวไค้นเสร็จแล้วเนี่ยตื่มไม่เลยครับออกไปทำง,งานได้เลยไปไปทำงานกัน ลิซเซ่คอฟี่อย่าลืมไปหาซื้อกันเยอะนะครับ